Bye.
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ที่คุณผู้ฟังเลือกเพลงกันไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นไหนวะพรุ่งนี้ค่อยยิ้มมาแล้วปิดท้ายที่คนจะลาค่ะตอนนี้สี่โมงเย็นกว่าๆอ้อมทิ้งคำถามเอาไว้คุณผู้ฟังว่าคำพูดว่า Meitu รู้ไหมคะว่า Meitu คืออะไร เอาจริงเรื่องบางเรื่องเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องคุณผู้ฟังเนาะเราอาจจะรู้เข้าใจของเราแบบหนึ่งแต่จริงๆแล้วอ๋อมันคือแบบนี้นี่เองอะ Meitu คืออะไรบอกมาละกันแต่ตอนนี้อ้อมมีข่าวดีมาบอกสำหรับใครที่ชอบความ Exclusive นะคะคุณอยากดูหนังก่อนใครคุณเตรียมตัวกันได้เลยค่ะเพราะว่า A-Time ฟังฟินที่คุณฟังกันอยู่ตอนนี้ชวนคุณดูหนังฟรีกับภาพยนตร์เธอกับฉันกับฉันนะคะรอบ Exclusive Preview รวมหนึ่งร้อยรางวัลในวันพุธที่แปดกุมภาพันธ์นี้นะคะรอบสองทุ่มค่ะที่โรงภาพยนตร์ Quartier Cine Art นะคะที่ M Quartier ค่ะเพียงคุณใช้แค่ ห้าพัน point คุณก็กดแลกรับตั๋วหนังสองใบไปได้เลยนะคะเตรียมวอร์มนิ้วคุณผู้ฟังเตรียมเตรียมเราก็เปิด redeem กันไปแล้วนะคะตั้งแต่หกโมงเย็นนะเพราะฉะนั้น ถ้าใคร เรียกว่าคะแนนเพิ่งถึงและอยากจะไปดูด้วยกันก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook A-Time หรือว่าแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟิล์มดูก็แล้วกันนะคะจะได้ไปดูก่อนใครน่าเอ็นดูดีนะคะสี่โมงเย็นกว่าๆและ Meitu ก็คืออ้อมเพิ่งมีความรู้เหมือนกันแหละมันก็เคยได้ยินนะแต่ไม่เคยเห็น มันคือแอปแบบคุณผู้ฟังมันคือแอปที่เอาไว้แต่งรูปในโทรศัพท์มือถือใช่ไหมอันนี้ตามความเข้าใจอ้อมถ้าไม่ใช่คุณผู้ฟังแก้ได้นะคุณผู้ฟังบางคนบอกว่าเฉินตูเดี๋ยวเฉินตูมันคือที่เที่ยว เดี๋ยวพูดเองเออเองคิดเองเข้าใจเสร็จชอบจังเอ่อบางคนก็บอกว่า Meitu มันจะคล้ายเหมยขาบไหมคะพวกแม่คะนิ้ง เอ่อ Meitu คือพายุหรือเปล่าในขณะที่บางคนบอก Meitu คือแอปพลิเคชันตกแต่งรูปถ่ายนะคะบางคนบอกว่า Meitu คือมวยไทยไหมพี่อ้าว มีความหลากหลายทางความเข้าใจวันนี้อ้อมเพิ่งเห็นจ่าจ่าคาตาว่า อ๋อ Meitu มันเป็นแอปเอาไว้แต่ง รูป ในโทรศัพท์มือถือที่เขาเอาไว้ใช้ลงนู่นลงนี่อ่ะคุณผู้ฟังมันเป็นแบบสวยได้ด้วยเงินจริงๆนะ คือเราสวยได้ด้วยเงินคือคำถามคนเงี้ยเขาก็จะบอกว่า Meitu อ่ะมันมีแบบฟรีใช่ไหมอันนี้ไม่ได้มาขายของนะแต่อ้อมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีแบบ advance ที่ถ้าเสียเงินเป็นรายปีอ่ะ จะมีแบบ แต่งได้เยอะกว่า แล้วมันแต่งชนิดอ้อมกลัวมากคุณผู้ฟังถามว่าทำไมกลัวสมมุติว่าทดลองเอาหน้าอ้อมไปใช่ป่ะอ้อมแบบรุ่นน้องก็บอกว่าพี่เอาหน้าพี่เอารูปพี่มาดิส่งไปคุณผู้ฟังรูปอ้อมนั่งใช่ป่ะแล้วอ้อมหันข้างนิดๆอยู่ๆเขาก็บอกว่า พี่หันหน้าองศาผิด เอ๊ะทำไมคนเรานั่งหน้าหันหน้าองศาผิดวะไม่ได้สอบจักหน่อย แล้วอยู่ๆเขาก็ค่อยๆกดคุณผู้ฟังกดจากหน้าอ้อมข้างๆอ่ะอยู่ๆหน้าอ้อมก็ตรงอ่ะเฮ้ยเอาจริงดิ แล้วหน้าอ้อมแบบ เอียงๆใช่ป่ะแล้วก็ก้มนิดๆอยู่ๆหน้ามันก็เงยอ่ะบ้าบอนี่มัน โอ้ถ้าไปเจอคนสมัยก่อนก็คงนึกว่านี่ผีหลอกอ่ะ จากรูปหนึ่งมาเป็นอีกรูปหนึ่งแล้วถ่ายทำไมวะ ถ่ายเราทำไม เติมคิ้วนะคิ้วบางๆเติมเข้มดีอ้อมชอบไอ้ไอ้นั้นมันก็โอเคแต่พอเขาก็ช่วยช่วยแต่งให้อ้อมดูอย่างเงี้ย มีทั้งขนตามีทั้งปัดแก้ม มีทั้งเติมคิ้ว มีทั้งเงยหน้าสบตาและหน้าจากที่หันข้างกลายเป็นหันตรง ไม่ใช่อ้อมเลยอ่ะคุณผู้ฟังแต่เขาบอกว่าเนี่ยมันช่วยทำให้คนแบบว่ามีความสุขแล้วก็มั่นใจก็เชื่อจริงๆนะคะแต่แล้วบางทีมันก็รู้สึกว่าเออเวลาเราเจอตัวจริงกับเจอในแอปมันก็หน้าไม่ค่อยเหมือนนะไม่ต้องอะไรมากอะพอกดเข้าไปดูคนเดียวกันอะ รูปเคลื่อนไหวอะไม่เหมือนภาพนิ่งเลย สัดส่วนก็ไม่ได้เหมือนในภาพนิ่ง Meitu มันทำให้คนดูเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ ก็ เข้าใจแล้วเวลาที่คนเขาบอกว่า ไปเจอตัวจริงแล้วไม่ตรงปกอ่ะมันเป็นยังไงคงอย่างนี้นี่เองแต่คือเอาว่ามันก็แต่งได้นะรูปคุณผู้ฟังทุกอย่างมันทำได้หมดอ่ะเอาให้สบายใจเอาพอประมาณเอาที่คนเจอเราแล้วเขาจำเราได้ด้วยนะ
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย เตรียมทะยานกับโอกาสที่จะมากับ บี บี แอล เอ เอ็ม
อังคารคลุมโปงค่ะเจอกันกับคุณออฟคนเห็นผีสำหรับวันอังคารหน้าสองชั่วโมงตั้งแต่สองทุ่มถึงสี่ทุ่มทะยานกับโอกาสที่จะมากับ B Asia และ บี จี Equity Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ